สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ อยากจะถามว่าไทยได้ประโยชน์อะไร จากการที่ยังต้องทนคบค้ากับประเทศที่เคลมและแอบอ้างทุกอย่างจากไทย เรายังต้องมีมิตรประเทศแบบนี้ด้วยเหรอ อยากรู้จริงๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าไทยได้ดุลการค้ากับเขมร คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคุ้มไหมครับ ดุลการค้าที่ได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่น่ะจะตกอยู่กับผู้ประกอบการรายใหญ่ ไทยก็ได้ดุลการค้ากับสหรัฐ แต่เสียดุลการค้ากับจีน แต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่เห็นจะสร้างความน่ารำคาญได้เท่ากับพวกด้อยพัฒนา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นึกถึงแรงงานเขมรเป็นล้านล้านคนที่ทำงานในไทยด้วยนะครับ ถ้าทั้งหมดน่ะถูกส่งกลับแล้วก็ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่นะครับ ส่วนตัวเข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ใช่อยู่ๆก็ออกไปแล้วจะเป็นหลุมโบโบ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีแน่นอนครับ ภาคเกษตรกับก่อสร้างน่ะพังทันทีเพราะใช้แรงงานเขมรกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าครับผมตามที่พี่เจ้าหน้าที่สถิติแรงงานต่างด้าวว่านั่นแหละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสรุปว่าต้องใช้แรงงานพวกมันเท่านั้นเหรอ ขาดพวกมันแล้วไทยจะไปไม่ได้ว่างั้นน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า งานเดียวกันน่ะจ้างคนไทย สี่ร้อย วงเล็บ อู้สุดๆด้วย จ้างเขมรสามร้อย ไม่อู้ไม่บ่น เป็นคุณน่ะจะจ้างใคร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่างั้นก็ตามสบายเลย ใจผมน่ะคงไม่แข็งแรงพอที่จะทนกับการที่จ่ายค่าแรงเสร็จ พอหันกลับก็โดนด่าตามตูด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สามปีก่อนช่วงโควิดแรงๆน่ะ แรงงานเขมรถูกส่งกลับบ้านแทบทั้งหมด โครงการก่อสร้างต่างๆในประเทศ ทั้งเล็กและใหญ่ต้องหยุดชะงัก ผู้รับเหมาต้องขอขยายสัญญากันวุ่นไปหมด แค่นี้ก็จำกันไม่ได้แล้ว ความจำสั้นเหลือเกิน เด็กๆ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สนับสนุนเขมรให้ปิดด่านชายแดนไทยเขมรทุกด่าน สร้างกำแพง กั้นกำแพงสูงๆ เพื่อป้องกันคนไทยลักลอบเข้าเขมร ได้โปรดรีบทำ สนับสนุนให้ทำนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าทั้งลาวและเขมรซื้ออาหารเครื่องอุปโภคบริโภคจากไทย ส่งไปทั้งสองประเทศแต่เขมรน่ะก็ได้เงินจากบ่อนที่คนไทยไปเล่นทั้งปอยเปตและเกาะกง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สำหรับนี่นะ คนที่ทำมาหากินกับงานศิลปวัฒนธรรม บอกเลยว่าไม่อยากคบ และไม่ได้รับผลกระทบอะไรด้วยนะ ถ้าเราไม่เอามัน หรือมันไม่เอาเรา เพราะตลาดของนี่นะไม่มีมันอยู่แล้ว แต่คนที่ได้รับผลกระทบจริงๆ เป็นกลุ่มคนที่ต้องการแรงงานราคาถูกอะค่ะ กับสินค้าส่งออกบางชนิด เพราะนางใช้ของไทยแทบทุกอย่างเลย ด้านศิลปวัฒนธรรมก็จะเป็นพวกงานถูกๆ งานโหล ช่างตามชายแดนที่เคยสร้างรายได้จากพวกนางน่ะ พวกนี้ได้รับผลกระทบแน่นอน แต่ถ้าจะมานึกว่าวันหนึ่งน่ะไม่มีพวกมัน ไม่มีแรงงานพวกนี้ลำบากแน่ คุณคะ ตอนนี้น่ะ ฉันแทบจะอยู่ในดงเขมร มาทำงานจริงๆน่ะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นมานั่งนั่งนอนนอนก่อปัญหา ทำงานเช้าชามเย็นชาม ออกลูกออกหลานอยู่บ้านเลี้ยงลูกกันเต็มไปหมด มีก็เหมือนไม่มีน่ะ จะมีหรือไม่มีก็ไม่ต่างกัน แต่ถ้าเอาความรู้สึกของฉันนะ ไม่มีจะดีกว่า เพราะพวกนี้น่ะ อยู่แล้วสร้างแต่ปัญหา พูดมากปากดี คือกะจะมาอยู่สบายๆอ่ะ ไม่ได้มาทำงาน ถ้าเมียทำผัวไม่ทำ ถ้าผัวทำเมียไม่ทำ กะเหรี่ยงพม่า เอาการเอางานกว่า พูดกันง่ายกว่าเยอะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เขมรบอกว่าประเทศไทยจะซื้อ เอฟ สามสิบห้า เพราะว่าประเทศไทยกลัวเขมร แต่ประเทศไทยมี เอฟ สิบหก ที่ประเทศไทยสามารถรบกับเขมรได้แล้ว มาบอกว่าประเทศไทยกลัวเขมร แต่เขมรไม่มีเครื่องบินรบประจำการอยู่เลยนะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเขมรไปเอา เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด ขึ้นบินให้ได้ก่อนนะ ทำไมประเทศไทยต้องกลัวเขมร อาวุธเขมรมีแต่ของเก่า ในยุค ห้าสิบถึงหกสิบ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย ของไทยเราพัฒนาต่อเนื่องมาตลอด ถ้าต้องรบกันจริงๆน่ะ แค่ เอฟ ห้า กับ Alpha เจ็ด เขมรก็ขี้แตกเต็มกางเกงแล้ว ไม่ต้องเอา เอฟ สิบหก หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า ไปบอม ให้เสียเชื้อเพลิงเล่นหรอก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แถมไทยมีบริษัทผลิตอาวุธสงครามเองด้วย ส่งออกไปทั่วโลก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ยู เอ็น ยังซื้อของไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แค่โซนิกบูมก็พอสำหรับเขมรน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารอบก่อนที่เขาพระวิหารไทยเอา เอฟ สิบหก ออกบินแค่กดโซนิกบูมเขมรตกใจถึงกับออกมาฟ้อง ยู เอ็น ว่าไทยใช้อาวุธหนัก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรลืมไปแล้วเหรอผ่านมาไม่กี่ปีเองน่ะเขมรยิงมาห้าไทยซัดกลับไปยี่สิบตายอย่างหมาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรแสนรู้ฉลาดสึ่งตึงถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแค่ปิดพรมแดนมันก็อดตายแล้วไม่เชื่อลองปิดพรมแดนไม่ให้มันเข้ามาทำงานไทยสิ ไม่ต้องซื้อเครื่องบินให้เปลืองเงิน มานะครับคอมเมนต์ว่า ส่วนมากคนที่ด้อยกว่ามักจะคุยโวโอ้อวดกะโหลกกะลาแบบนี้แหละ ดูซีเกมเป็นตัวอย่างถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรส่งทหารไปเรียนกองทัพอากาศที่ประเทศจีนแล้วครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขาจะซื้อแล้วนี่ครับเขามีพี่จีนหนุนหลังอยู่ทุกวันนี้น่ะโคตรห้าวถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาเงินไหนซื้อครับตอนนี้น่ะมีหนี้จีนท่วมหัวแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เครื่องบินรบหาซื้อกันได้ครับถ้ามีเงินน่ะที่สำคัญคือ นักบินต่างหากครับมันไม่ได้ฝึกกันง่ายๆอย่างเมกาที่เก่งกาจด้านเครื่องบินรบน่ะยังมีบุคลากรทางนี้ไม่ได้เยอะแยะ อะไรเลยนะครับนักบินไทยเก่งๆน่ะมีเยอะนะ เราฝึกรบกับทั้งจีนและอเมริกา นักบินเราถ้าเทียบเครื่องบินรบอาจจะเสียเปรียบแต่ฝีมือเข้าขั้นเก่งเลยล่ะเขมรน่ะจะมีตรงนี้ได้คงอีกหลายสิบกว่าปี จะฝึกกว่าจะชำนาญนะขึ้นบินทีนึงน่ะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะมากถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไอ้เขมรที่มันพูดน่ะมันอยู่ไหนครับ มันเอาหัวแม่โป้งคิดหรือเปล่าวะ แค่จำนวนทหารนี่ก็ต่างกันแล้ว บอกชื่อมาน่ะเดี๋ยวจะไปด่ามันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่ต้องถึงเครื่องบินรบหรอกครับถ้าคนโพสต์มันจะลืมหรือเกิดไม่ทันน่ะเจอนี่เข้าไปก็ร้องเหมือนหมาแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศไทยแค่เครื่องบินรบปัจจุบันเขมรก็สู้ไม่ได้แล้วไม่ต้องเอา เอฟ สามสิบห้า มาก็ยังได้เลยซึ่งในวันนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวนี้คนลาวต้องดีใจมากแต่เขมรต้องรอไปอีกชาติหน้า กระทรวงแรงงานเตรียมให้กรมจัดหางานเตรียมเปิดรับแรงงานลาวเพิ่มถึง ห้าหมื่น อัตราที่เข้าเมืองอย่างถูกกฎหมายหรือที่ยื่นเอกสารไปที่สสจ สสก เป็นการพิจารณาและความต้องการจากผู้ประกอบการในไทยที่ต้องการแรงงานจากสปป.ลาวด้วยเหตุผลพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่องและเป็นแรงงานที่มีทักษะและไม่มีทักษะ สาเหตุที่ผู้ประกอบการในประเทศต้องการแรงงานจากสปป.ลาวจำนวนมากเกิดจากโครงการแรงงานภาคอีสานคืนถิ่นจึงทำให้ผู้ประกอบการขาดแรงงานชาวไทยในภาคอีสานอย่างหนัก ทั้งนี้มีการสำรวจพบว่าตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีแรงงานจากภาคอีสานของประเทศไทยกลับคืนสู่ถิ่นเกิดบ้านเกิดและไม่กลับมาทำงานในกรุงเทพมหานครรวมไปถึงไม่กลับมาทำงานในภาคกลางและในภาคตะวันออกและภาคใต้ มีจำนวนสูงกว่า สามแสน คนจากการสำรวจพบว่าแรงงานกว่า สามแสน คนของแรงงานที่เคยมาจากภาคอีสานได้กลับบ้านไปประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการตนเองจำนวนมากทั้งเปิดร้านค้าขายและเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบการประกอบธุรกิจทางภาคการเกษตรและอื่นๆจึงทำให้ภาคธุรกิจและโรงงานต่างๆในประเทศไทยขาดแคลนแรงงานจากคนในภาคอีสานจำนวนมากที่ได้กลับคืนสู่ถิ่นและไม่ยอมหวนกลับมาทำงานในที่เดิมอีกแล้ว อย่างไรก็ดีแม้ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในประเทศไทยจะขาดแคลนแรงงานจากภาคอีสานอย่างหนักแต่ก็ยังคาดหวังว่าจะมีแรงงานจากภาคอีสานที่จบชั้นมัธยมปลายในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเข้ามาทำงานในกรุงเทพและเขตอุตสาหกรรมในต่างจังหวัด จำนวนมากเพราะเป็นแรงงานที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงมากกว่าแรงงานที่มาจากสปป.ลาวในเรื่องของทักษะความรู้ที่แตกต่างกันมาก แต่เนื่องจากในปัจจุบันนั้นเกือบทุกจังหวัดในภาคอีสานของประเทศไทยได้มีการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรมอย่างรวดเร็ว จึงเกิดเป็นชุมชนภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ขึ้นเกือบจะทุกจังหวัดในภาคอีสานและการแข่งขันการขยายสาขาของมหาวิทยาลัย ที่มีชื่อเสียงหลายมหาลัยลงมายังภาคอีสานจึงทำให้เด็กที่จบชั้นมัธยมปลายในภาคอีสานเลือกที่จะทำงานหรือเรียนต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัยในบ้านเกิดหรือจังหวัดใกล้เคียงมากกว่าที่จะเลือกเดินทางเข้ามาทำงานหรือศึกษาต่อในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดในภาคอื่นๆ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีของแรงงานจากสปป.ลาวที่จะได้เข้ามาทำงานชดเชยให้กับแรงงานในภาคอีสานคืนถิ่นที่มีจำนวนมากในประเทศไทยอย่างไรก็ดีผมขอแนะนำว่า ผู้นำของสปป.ลาวควรจะมีนโยบายเร่งรีบส่งเสริมพัฒนาฝีมือและทักษะของคนในสปป.ลาวเพื่อให้เข้ามาทำงานในประเทศไทยที่จะได้ค่าแรงที่สูงขึ้นกว่าแรงงานที่ไม่มีทักษะฝีมือ ถ้าหากทำได้จะทำให้แรงงานที่มีทักษะและฝีมือกลุ่มนี้สามารถนำเงินตราเข้าประเทศสปป.ลาวในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าของกิจการและภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย ยังไม่มีความต้องการแรงงานจากเขมรเข้ามาทำงานในประเทศไทย ซึ่งมีสาเหตุมาจากในตอนนี้กระทรวงแรงงานไทยกำลังอยู่ในช่วงการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวและนโยบายที่สำคัญคือการผลักดันแรงงานเถื่อนจำนวนหลายล้านคนให้ออกไปจากราชอาณาจักรไทย ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ